วัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็เพิ่งเสร็จใหม่นะครับว่าวอันนี้สีส้มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับปีนี้ผมทำว่าวเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่สีส้มนะครับเมื่อกี้สีเหลืองก็ครึ่งเรียบร้อยนะครับนี่สีส้มต่อนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ถือว่า อังกฤษ ประเทศไทยฟ้าแดง สีเหลืองนี่ก็สีส้มนะครับ สีส้มยังไม่รู้นะครับนี่แหละ เพื่อนๆเห็นไหม อ่า นี่แหละครั้งแรกนะครับเพื่อนๆเสร็จก็ให้เพื่อนๆดูเลยถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเลยจะได้เพื่อนๆมั่นใจด้วยนะครับเออ โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดเลยอันนี้สีส้มนะครับขึ้นไปนิ่มเลยนะครับเพื่อนๆดู อู้ เพื่อนๆเห็นไหม สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าทำเยอะมากปีนี้ว่าวแต่มันขึ้นหมดเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ เพื่อนๆเห็นไหม สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ ดูเอา อันนี้สีส้มก็ครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องถ่ายให้เพื่อนๆดูให้ชัดหน่อยนะครับบางทีเพื่อนๆบอกว่าเออ หรือว่าเราไม่ขึ้นพอดีใน TikTok เราไม่ค่อยถ่าย ยาวไม่ได้พอดีวิดีโอมาแค่ สร้างเองใน TikTok แต่ ใน YouTube ใน Facebook ในเพจนะครับ สามนาทีห้านาทีก็ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม โหยังสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆดู โอ้ ขึ้นยังสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ แต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งครับมันไม่ค่อยมีลมนะครับ ลมมันไม่ค่อยสวยนะครับ มันไม่ค่อยดีอ่ะ โอ้ โอ้โหนิ่งเลยนะครับเพื่อนๆขึ้นไปนิ่งเลย จะถ่ายนานๆให้เพื่อนๆดูจะได้ไม่เบื่อนะนานๆหน่อย
Ngakaknya.
โอ้ ว่าวมันอยู่ไม่นิ่งนะครับพอดีมันไม่ค่อยมีลมนะครับ มันเที่ยวหาลมอยู่นะครับเพื่อนๆ
Aku apa tu buat ni?
ถือว่าผ่านเลยนะครับ
Yang tak usah ni.
พอดีช่วงนี้เดือนบวชด้วยนะครับไม่รู้จะทำอะไรก็ทำว่าวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆให้ไม่ขึ้นไป โอ้ ดู สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ผมจะถ่ายให้นานๆให้เพื่อนๆดู
Tak payah dah.
ให้ชัดเลยนะครับดูเพื่อนๆตรงหัวผมเลยนะครับ ตรงไปเลย ข้ามหัวผมไปแล้วเนาะเพื่อนๆเห็นไหม
Oh, angin.
โอ้โห ข้ามหัวเลยนะครับเพื่อนๆดูอ่ะ โอ้ สุดยอดเลย ไอ้ยามาขึ้นนิ่งมากเลยครับเพื่อนๆเมื่อกี้ข้ามหัวผมไปแล้วนะครับ โอ้โห นิ่งมากเลยครับ โอ้ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับ โอ้เพื่อนๆดูข้ามหัวผมเลยนะครับนู่นเห็นไหม ข้ามหัวผมไปแล้วดู เพื่อนๆก็ดูระดับผมถ่ายวิดีโอเพื่อนๆก็รู้แหละดูข้ามหัวผมไปแล้วเนาะ โอ้ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ